สวัสดีครับ เหรียญ sushi เช้านี้กำลังขึ้น เดี๋ยวเราจะมาซื้อกัน ดูจากกราฟแล้วแนวโน้มน่าจะขึ้น จะเห็นว่าแท่งสีเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งใหญ่ สีแดง ปิด ยังไม่เต็มแท่งจะเห็นว่า จะมีส่วนสีแดงของ เอ่อ ส่วนสีแดงของ แท่งเทียนนี้นี่ มันจะมีไส้ตรงนี้เห็นไหมไส้ตรงนี้ช่วงไส้ ตรงเนี้ย มันมันยังเหลือเยอะแสดงว่าแนวโน้มมันอาจจะขึ้นอีก ผมก็จะลองซื้อดูสัก สามร้อยบาท <laughs> ตามธรรมเนียม เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับไปกัน อ๋อต้องออกจากนี้กัน กลับมาดู เนี่ยซูชิเห็นไหม ทีนี้ ใน ในซูชิเราดูก่อนว่าเรามีเท่าไหร่ ไหนซูชิของเราอะ ซูชิเราอยู่ไหน นี่อยู่นี่ ซื้อไปก่อนหน้า มีอยู่ร้อยหกบาทนะเราจะซื้อเพิ่มเรากลับไปหน้า market ที่จริงตอนนี้ เหรียญซูชิมันยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่ มันขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ดูจาก หน้าของ home เนี่ย ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็มาดูเหรียญ market โทษเรามาดูเมนู market แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ซื้อ จำนวนที่ต้องการจ่าย สามร้อย บาท ถ้าถ้าเราไม่ซื้อ สามร้อย เอาซื้อ สองเก้าเก้า ได้ไหม ได้สิ เออ ซื้อ สามร้อย มันธรรมดาไปต้องซื้อ สองเก้าเก้า อืม เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรารอมันขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้ถ้ามี <laughs> เวลาถ้ามันขึ้นเราจะมาทำคลิปขาย ทำคลิปขายกัน เออ นี่ลองดูกัน สวัสดีครับ เอา